ต้นสาธุชนมุทบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สี่ก่อนที่จะพูดเรื่องอื่นก็ขอแจ้งให้ทราบว่ารายการนี้เป็นรายการหนีบาปคือปฏิบัติตนหนีนรกหน,น,น,นีเปรตหนีสุรายกาหนีสัตติรจฉานเพราะว่าทำตนเป็นคนขี้ขลาดไม่ยามต่อสู้กับน,นรก ไม่ยอมต่อสู้กับความเป็นเปรตไม่ยอมต่อสู้ความเป็นอสุรกายและสติฉานมีรมต่อสู้ฝ่ายเดียวคืออย่างต่ำเป็นมนุษย์อย่างกลางนิดหน่อยเป็นเทวดาอย่างกลางสูงขึ้นไปหน่อยเป็นพรหมอย่างสูงสุดไปนิพพานเราต่อสู้กันแค่นี้ ยอมแพ้น,นรกเปรตอสุรกายสัตวิฉาาณทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าไปอวเก,ก่งแกแกเข้าความสุขของเราไม่มีมีทางเดียวคือคือ,คอ,คอ,คอว่าแกทําให้ลงนรกฝ่ายเดียวรวมความว่าการปฏิบัติในช่วงนี้เราปฏิบัติเพื่อหนีนรกกัน การที่จะปฏิบัติหนี้นรกมันมีได้หลายแบบหลายในการนี้นรกโชคราวนั้นไม่ดีชาตินี้ไม่ลงนรกแต่เกิดไปใหม่ชาติต่อไปลงนรกอันนี้ไม่ดีเราไม่เอาเอาประเภทไม่ลงนรกไม่เป็นเปรตไม่เป,เป็นสุรกายไม่เป็นสติฉันตลอดการตลอดสมัย ถ้าบาังเอิญจะต้องเกิดขึ้นมาเมื่อไรเมื่อนั้นไม่ยอมลงอบายภูมิทั้งสี่แน่การที่จะพ้นได้แน่นอน่อยก็ต้องปฏิบัติตามกระแสคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินวนวรคือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าถ้าต้องการไม่ลงนรกให้ตัดสางโยต์ทั้งสามรายการให้พ้นไปจากใจ สังโยตุนสามระกายก็คือหนึ่งสกายาติฐิเอาอย่างเบื้องต้นไม่ใช่อย่างกลางละอย่างปลายเอาอย่างง่ายๆเพราะเป็นบญโคคสุขวิปัสสโกคือนึกว่าเขานึกว่าจะต้องไม่ตายนี่เราไม่เอาสกายาติฐิคิดว่าไม่ตายแต่ความจริงมันต้องตายเรามีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้จะต้องตาย มันจะตายเมื่อไรเรายืนยันไม่ได้พร้อมไว้ว่าผูจะตายวันนี้สองวิจิกิจฉาสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าความธรรมของพระอริยสงฆ์อันนี้เราไม่เอาเราจะฝืนไม่ยอมรับตับถือความดีของพระพุทธเจ้าความดีของความธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์ขอ้อที่สามศิลปตตปร,ตาปรมาด เขาถือสินก็ผุกก็พลเปล็นสินหัวเต่าหกมาผุกเข้าผกออกก็น,นี่เราไม่เอาเราจะยอมรับนับถือและบริษัทบัตรสินได้ครบทุกข้อทุกประการเคาว่าก็มีสินห้าเป็นต้นถ้าแถมกำหมดสิบได้หน่อยจะมีความสุขมากองค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าสงรัสวาบุคคลไม่ประมาทในชีวิตคิดว่ามันอาจจะตั้งต้องตายวันนี้ไว้เสมอ ตั้งใจทําให้ดีคือยอมรับนักถือพระพุทธเจา้าพระธรรมพระอริยสงฆ์และปฏิบัติตรงในสีน่นี้ครบถ้วนทุกประการอย่างนี้ทุกคนปฏิบัติได้อย่างนี้จะตายในชาติไหนก็ตามคำว่าอบยภมิทั้งสีมีนรกเป็นต้นไม่ไปแน่นอนอยนั้นขอสาวกขององค์สมเด็จพระชินนวรทุกท่านที่รับฟังอยู่เวลานี้ ขอได้โปรดถ้าต้องการไม่ลงนรกก็ปฏิบัติไม่ยากก็มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายตายคราวนี้หรือคราวไหนก็ตามเราไม่ยอมไปอบายภวมมยอมรับนักถือพระพุทธเจา้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ในความเต็มใจและปัญญาตั้งใจรักษาสินห้าให้ครบถวน ใารจะมีความสุขจริงๆรักษากรรมบทสิบรบทนโดยจะมีความสุขมากเป็นคนสวยมากไปที่ไหนใครก็รักไปที่ไหนใครก็ชอบจะมีเั้งความสุขในชาตินี้และชาติหน้าก็เป็นการปฏิบัตินี้นรกก็พูดกันไว้แค่นี้สำหรับวันนี้ก็ยังพูดถึงอารมณ์คิดฟุ้ง มื่อตอนที่สามพูดถึงฟุ้งฟุ้งแล้วก็ลงนรกเป็นการฟุ้งของคนดีคนดีฟุ่งลงนรกไปคือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพูดดีทำดีคิดดีมาตลอดเวลาแต่เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งมาตอนปลายมาคิดไม่ดีนิดเดียวสิ่งก็ไม่ขาดจะปรามมทในพระไตรสรนาคมก็ไม่มี และมีความเคารพสามีเหมือนิดายังลงนรกไปได้วันนี้เอาใหม่มาแก้ตัวกันใหม่เมื่อตอนที่สามก็เรื่องเขาผู้หญิงย่องลงนรกเดียวเดียวเจ็ดวันหลังจากนั้นเธอก็ไปเกิดบนสวรรค์ชันดาวด็งสถิวโลกให้ความดีมีมากความชั่วนิดหนึ่งก็ลงนรกนิดหนึ่ง วนความดีดีมากก็ไปเกิดเป็นนางฟ้าใช้เวลามากวันนี้ก็มาคุยกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทแล้วตอนที่ตอนที่สี่นี่นะอันนี้มันตอนที่สี่เมื่อคุยกันถึงว่าคนที่คิดฟุ้งเขาเม่คิดฟุ้งในนิธิเขาคิดดีคิดอยากเป็นนางฟ้า คิดอยากเป็นเมียของเทวดาแล้วกันแต่ว่าท่านคนนี้ก็ทําดีเมื่อทําดีแล้วก็คิดดีคิดทางเดียวอยากจะเป็นเมียของเทวดาอ๊ะนี่ญาติโยมพุทธบริษัทที่นั่งอยู่นี่ที่เป็นสตรีเคยคิดบางไหมว่าอยากจะเป็นพัญญาของเทวดาคนใดคนหนึ่ง ทุกคนมองยิ้มยิ้มแล้วก็บอกว่าอยากจะไปไนิพพานอย่าลืมว่าเวลาที่พูดเนี่ยไม่ใช่บันทึกเสียงอย่างเดียวนั่งคุยกันคุยกับบรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทแล้วก็มองดูเวลาถ้าครบสามสินาทีก็สรุปพ่าทีเพราะว่าเวลาบันทึกเสียงจริงๆมันก็ไม่มี ก็ต้องทํากันแบบนี้แหละก็คุยกันไปคุยกันมาแต่จะคุยเร็วเกินไปอย่างคุยธรรมดานี่คนที่เขาฟังเสียงทางวิทยุทางเทปจะฟังไม่รู้เรื่องก็ต้องพูดเป็นยังหวะจากโคนแบบนี้บุคคลคนนี้พระพุทธเจา้าทรงยืนยันชื่อจริงๆก็ไม่รู้จักเหมือนกันรู้จักแต่ชื่อตามปฏิปทาของเธอ คือการปฏิบัติของเธอแบบไหนเขาสมมติเช่แบบนั้นเขาให้ชื่อตามบาลีว่าปฏิปูชิกาซึ่แปลเป็นใจความว่าหญิงบูชาผัวปฏินี่ก็ปแปลว่าผัวปูชิกานี่ปนแปลว่าการบูชาแปลตามบาลีว่าหญิงบูชาผัวเข้าใจว่าชื่อนี้พ่อแม่ไม่เคยตั้งมาตั้งแต่เด็ก เกิดไปแล้วตัางชื่อวอีนูเองชื่อว่อาคบเป็นแม่เป็นหญิงบูชาผัวนะอันนี้ไม่มีไม่มีก็รตั้งต้องตั้มตามสัญ,ญลักษณ์ของเธอที่แสดงออกเนื้อความในบาลีเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่เวลานั้นก็มีสาวิกาขององค์สมเด็จพระบรมครู คำว่าสาวิกาเนี่ยคือสาวกผู้หญิงสาวกผู้ชายก็เรียกว่าสาวอ่ะก็สาวโกสาวกถ้าผู้หญิงก็สาวิกาคำว่าสาวกหรือสาวิกาก็ตามก็แปลว่าผู้รับฟังเหมือนกันอย่าลืมนะบรรดาญาโยมบริษัทที่นา่นี้โปรดทราบ คำว่าสาวกที่ของพระพุทธเจ้าจะเป็นผู้หญิงก็ตามจะเป็นผู้ชายก็ตามคำว่าสาวกนี่แปลว่าผู้รับฟังพระพุทธเจ้าทรงตรัสแล้วว่าอคาตาโรตถาคตาถาตถาคตตเป็น,นเพียงผู้บอกเท่านั้นบอกแล้วเธอจะทำตามหรือไม่ทําตามเป็นหน้าที่ของเธอ อนนี้เราทำยังไงสาวุกรับฟังแล้วก็ปฏิบัติตามผู้หญิงคนนี้มีมีฐานะเป็นสาวิกาคือผู้รับฟังพระพุทธเจ้าเหมือนกันหลังจากเกิดมาแล้วอายุเท่าไรบาลีบอกไว้เปล่าจำไม่ได้ญาโยงพุทธบริษัทที่นั่งฟังก็จงอย่าคิดว่าธรรมานี้เป็นผู้วิเศษวิโสมากเกินไป ความจริงไม่มีอะไรวิเศษที่นำมาพูดนี่ก็นำมาด้วยความตามพระบาลีที่พระเจ้าทรงสอนมาพูดเท่านั้นไม่ใช่ความรู้ความสามารถของตัวเองและบางครั้งบางคราวก็ไม่ใช่บางครั้งอาจจะเป็นมากครั้งก็จำไม่ได้ครบถ้วนอย่างเมืองพาราณสีตอนที่สามนึกไมออกเลยเฉย คราวนี้ก็น,นึกไปออกว่าปฏิปุชิกานี่เกิดมายุทาไรแต่งงานก็จำไม่ได้เหมือนกันในชาติก่อนโน้นเธอแต่งงานแล้วทำบุญอะไรไว้บ้างก็ไม่ทราบอีกเหมือนกันตายจากความเป็นคนไปเกิดขไปเกิดเป็นพญญาขางมาลาพาลีเทพบท มาลาพาลีเทพบุตรนี่ท่านอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงในสวรรค์ชั้นดาวดึงนี่เขาอมายุหนึ่งพันปีทิพย์เรีิมว่าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงนี้มีอายุพันปีทิพย์เป็นอายุไขแต่ว่าเทียบก,กับเมืองมนุษย์ร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันของดาวดึงสถิติบนโลก สามสิบวันเป็นหนึ่งเดือนยสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีของเขาวันของเขานะ่ร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันแล้วก็เอาสามสิบคูณก็เป็นสามพันปีของเราเป็นหนึ่งวันขอโทษมันจะเลอะเทอะซะแล้วเอาร้อยปีของเราเป็นหนึ่งวันก็แล้วกันถ้าสิบวันของเขาก็เท่ากับพันปี สามสิบวันของเขาหนึ่งเดือนเท่ากับสามพันปีของเราแล้วก็สิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีไม่อกันวัดไปเถอะไม่กี่ปีมนุษย์ก็ตามใจอันนี้ไม่รู้เรื่องก็รวมความว่าเธอถึงกำหนดที่จะต้องจุติคือเคลื่อนจากความเป็นนางฟ้าอยู่ไม่ได้แล้วหมดบุญจะต้อง,องมาเกิดเป็นมนุษย์วันนั้นก็เป็นการพอดี ที่ท่านมาลาพาลีเทพบุตพาบริวาลทั้งหมดแล้วพาพันลเมียไปเอาขโโทษพาพัญญาไปด้วยไปเที่ยวสวนนันทวันขณะที่ไปเที่ยวสวนนันทวันอยู่นั่นพัญญาที่เป็นนางฟ้าถึงเวลาจตุติก็จุติลงมาเกิดเพือตายจากความเป็นนางฟ้าลงมาเกิดเป็นลูกมนุษย์ ื่อลงมาเกิดเป็นลูกมนุษย์แล้วคลอดออกมาแล้วไม่ทราบว่ากี่ปีเป็นสาวแล้วไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่จำไม่ได้ในบาลีตอนนี้เธอก็แต่งงานแต่ว่าในสมัยนั้นนิยมบอกว่าอายุสิบหกแต่งงานก็สมมติว่าเธออายุสิบหกแต่งงานก็แล้วกันตอนอายุต้องสมมติแล้วเพราะว่าจำไม่ได้ ถ้าจะวิ่งเขวไปหาหนังสือเวลานิย่าโยมก็จะรำคัญต่อมาเมื่อแต่งงานแล้วก็มีลูกอันนี้จำไม่ได้แน่นอนคิดว่าจะมีลูกประมาณห้าคนแล้วก็เธอก็อายุประมาณห้าสิบปีเสร็จเศษนิดนิดห้าสิบปีหน่อยๆไม่มาก ก็เข้าไปอยู่ในสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุตธเจ้าคือพระเจ้าทรงตัดเวลานั้นก็มีเมื่อฟังเทศจบเดียวก็ไม่ทราบว่าเป็นพระโสดาบันหรือเปล่าบาลีก็มาได้บอกอีกฟังเทศจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจบเดียวก็มีความเลื่อมใสออกจากบ้านลาหัวลาลูกไปอยู่ในสำนักของพระพุทธเจ้า พอไปอยู่ในสมนักพระเจ้าปฏิบัติความดีใกล้พระสงฆ์ใกล้พระพุทธเจ้าอุดมพระธ,ธรรมะก็เกิดมีอารมณ์อย่างหนึ่งที่เรียกว่าอนาคติต่างสียานยานถอยหลังไปในอดีตก็ทราบตนเองว่าก่อนที่เราจะมาเกิดเป็นมนุษย์เราเป็นพัญญาเของมาลาภาลีที่ปรบุบนสวรรค์ชั้นดาวประเดียสถิวโลก เวลานี้มาลาพาดีเทพบุตรที่พาเรามาเที่ยวในสวนนันทวันยังไม่กลับถึงที่ยังไม่กลับบ้านยังเที่ยวกันอยู่ที่สวนนันทวันเห็นม่าบรรดาเต็พตุทธบริษัทออกมาด้วยกันคนหนึ่งจุดติคือตายจากความเป็นนางฟ้าลงมาเกิดเป็นมนุษย์มีสามีและมีบุตรดา อายุป่าก็ไปห้าสิปีเสร็จนิดนิดแต่ว่าบนสวรรค์ชันดาวไปดึงสถิตโลกมาเที่ยวกันิสุนนันทวันยังไม่กลับก็เรียกว่ายังไม่เต็มวันเมื่อนางม,มีความรู้สึกอย่างนั้นว่าเคยเป็นพัญญาเข้ามาลาภาลีเทพบุตรเวลาทำบุญทุกอย่างเมื่อจบแล้วถึงอธิษฐานว่าขอบุญบารมีที่มาเป็นเหล่านี้ จนบนโดนบรดาลเมื่อเวลาข้าพเจ้าตายให้ไม่ได้เป็นพันไปเกิดในสนักของสามีโู้ชเฉยๆนะว่าเมื่อข้าพเจ้าตายจากชาตินี้ไปแล้วก็เกิดในสนักของสามีนี่บอกว่าถ้าคอยเกิดเป็นพันยาเขามาลาภารีที่ประมุหน้าก็จะมีเรื่องเรื่องที่จะมีก็คือว่าเรื่องเขาหาว่าบ้า นางก็มีความจะหลดาดบอกแเพียงว่าขอบุญบาร,รมีส่วนนี้จนบรรดาเนี่ยเขาไปเจ้าไปเกิดในสนักของสามี <c oughs> บรรดาคนทั้งหลายและพระที่ฝังก็คิดว่าเธออยากจะกลับมาอยู่กับสามีใหม่กับสามีคนเดิมที่เป็นมนุษย์ตายไปแล้วอยากจะกลับมาอีกเข้าใจว่าสามีคงมีเสน่ห์ดีมากทำบุญครั้งหลพัญญาอยากกลรมไม่เคยจุดด้วย ช่วยสามีที่เป็นมนุษย์มีความสุขไม่เออไม่หนูไม่หนูนี่มันตีจริงๆมีความรักเราแล้วเกิดอยากจะกลับมาเป็นพัญญาเราใหม่ได้วยความจริงเวลานี้เธอแก่แล้วต้องห้าสิบเศษถ้าว่าเอิญตายไปเวลานี้กลับมาเกิดใหม่เป็นสาววัยรุ่นอายุทิบสองสิบสามมาแต่งงานกับเราใหม่นมันจะเก๋ก็ไปปัจจุบันนี้มาก ธออาจจะคิดอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ทราบแต่ที่เป็นอย่างนี้ก็คนปากมากพูดไปเองอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้แก่แล้วเนี่ยก็ยอยากมีเมียสาวเป็นของธรรมดาในการปฏิบัติวฏถากของพระในพระเธอเต็มใจทําทุกอย่างเวลาที่พระไปปฏิบัติจุดนี้ก็จับน้ใช้น้าฉันปูอสนะทุกอย่าง พระเศก็ทํางานทุกอย่างเพื่อพระมีความสุขพระพุทธเจ้าเทศก็ตั้งใจฟังพระปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอน้ี่ความเคารพก, <c oughs> กำลังบุญมีมากแต่ความจริงอยู่ใกล้องค์สมเด็จพระพประู่มีพระภาคก็น่าจะคิดว่าการตายคราวนี้อยากจะไปนิพพานแต่นางไม่เอาอย่างนั้น ย่อมเป็นนกว่าการตายคำนี้ถ้าตายมลายขอไปเกิดในสนักของสามีแล้วก็เป็นความจริงหลังจากเธอตายมายุห้าสิบปีสีปีเศษหน่อยหน่อยตายจากคนปับ๊บก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกไปถึงที่นั่นก็เป็นนางฟ้าสวยสดตามเดิม ความจริงได้บุญเพิ่มใหม่อาจจะสวยกว่าเก่าก็าได้เขาอยู่กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเมื่อขึ้นไปแล้วก็เข้าไปหาสามีไปหามาลาพาลีเทพบุตรท่านมาลาพาลีเทพบุตรเห็นข้าวก็ตกก็แปลกใจถามว่าพักกินิดูก่อนน้องหญิง เออนี่ตั้งแต่เช้ายันเที่ยงเนี่ยเธอหายไปไหนนะฉันมองไม่เห็นเธอเลยตั้งแต่เช้ายันเที่ยงโอ้โหบ้าก็ไปห้าสิบปีเศษ็ัโหยังคลำกลุกกักกุกกักคิดว่าเช้ายันเที่ยงนางฟ้าคือปฏิปูริกาก็กลับเรียนให้ทราบว่าสามีค้าแต่นายคำว่าสามีเนี่ยเขาไม่ได้แปลว่าผัวนะ คำว่าผัวจริงๆตามภาษาบาลีเรีปติไอปอเป็ดตอเต่าสลีปอเป็ดเรีกปอปลาปอเป็ดเรีกปอปลาก็ตามปอก็แล้วกันแล้วก็ตอเต่าสลีปติตัวนี้เขาแปลว่าผัวแต่สามีนี่เขาแปลว่านายหรือเจ้าของอาจจะแปลอย่างอื่นอีกก็ได้แต่ทำามก็เรียนมันน้อยเรื่องบาลี เธอถานต้าถามเธอว่าตัแตาเช้าถึงเที่ยงเธอหายไปไหนเธอก็กราบเรียนให้ทราบตามความเป็นจริงว่าความจริงตังแตาเช้าถึงเที่ยงเนี่ไม่ได้ไปไหนหมดบุญต้องจุติคือตายจากความเป็นนางฟ้าไปเกิดเป็นมนุษย์มาลาพาลีที่บูเธอฟังก็บรรดิเธออย่าล้อฉันเล่นนะ อะไรเธอจะไปเกิดเป็นมนุษย์ยังไงตั้งแต่เช้ายันเที่ยงโผล่กลับมาใหม่นี่มันเป็นตามเป็นความจริงไปงไม่ได้นางก็ยืนยันว่าจริงเจ้าค่ะฉันจุดติคือตายจริงๆจ,จ,จากความเป็นนางฟ้าเพราะหมดบุญ <c oughs> หลังจากนั้นก็ไปเกิดเป็นมนุษย์เป็นผู้หญิง แล้วก็แต่งงานมีลูกห้าคนโดยประมาณจำบาลีไม่ได้นิยมจะไปเปิดภาษาบาลีอ่านนะบอกมันไม่ตรงหาพราะโกหกก็ไม่ได้โกหกก็จําไม่ได้ประมาณว่ามีลูกห้าคนอายุเนี่ห้าสิบปีเศษแน่โกเศษไม่มากแล้ว่าหลังจากนั้นพบองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคืคอพระพุทธเจา้า ทำบุญกับท่านเวลาทําบุญอธิษฐานเขาก็เกิดมาตายจากความเป็นคนมาเกิดในสนักของท่านวันนี้ฉันตายจากความเป็นคนและก็มาส่สนักของท่านตามที่ตั้งจิตอธิษฐานไว้กับการทําบุญในองค์ตาสนักขององค์สนิทพระจอมไตรมาลาภาลีเทพบุตรท่านเป็นเทวดาท่านมีร่างกายเป็นทิพย์ ท่านมีรมใจเป็นทิพย์คนที่เป็นเทวดาได้ต้องมีความดีสองอย่างประจำใจคือหนึ่งฮีริความละอายแต่ความชั่วอายความชั่วไม่ยอมทําไม่ยอมทําความชั่วต้องต่อหน้าคนและรับหลังคน <c oughs> ไม่ว่าในสถานที่ใดทั้งหมดขื้เจ้ยความชั่วไม่ทํา โอตะป,ปะเกรงกลัวผลความโช่ใจผลเป็นทุกในเมื่อคนจิตสะอาดแบบนั้นจิตใจก็เป็นทิพย์ร่างกายก็เป็นทิพย์เมื่อปฏิภูยิาพัญญาของท่านกล่าวอย่างนั้นท่านก็ใช้อารมณ์เป็ทิพย์ตรดูก็ทราบเออจริงนะฉันก็เผลอไปนะไม่ได้สังเกตว่าเธอจะไปไหน ก็คิดว่ามีการด้วยเริงบันเทิงใจสนุกสนานหรือมาหาฉันนั่นแหาวยันเที่ยงนี่เธอตายจากความเบ็นวทวดาจริงๆไปเกิดเป็นคนเป็นมีพักมีสาม,มีมีบุตรทีดาแล้วก็ตายกลับมาจริงๆท่านมาลาภาลีท่านผมก็ถามว่าเวลาเนี้มนุษย์มีอายุไขเท่าไหร่คำว่าอายุขายไขนี่หมายว่าอายุถึงที่สุดแต่คนอาจจะเกินที่สุดไปหน่อยก็ได้ ตายต่ำกว่าที่สุดก็ได้ครบที่สุดพอดีก็ได้เกินก็ได้แต่ถือว่ามีความสําคัญในที่สุดของชีวิตถามว่ามีอายุขัยเท่าไหร่ <c oughs> นั่นก็ตอบว่าเวลานี้อายุมนุษย์มีอายุขัยร้อยปีเจ้าค่ะท่านถามว่าเธอไปเกิดนี่มีอายุเท่าไหร่นั่นก็ตอบว่าฉันมีอายุห้าสิบปีเสร็จนิติเจ้าค่ะ แต่วันนี้ห้าสิบปีเศษนิดนิดที่นี่แค่เที่ยงวันนี้แถามว่า,ามนุษย์ที่อายุน้อยเท่านี้หรือท่านก็ลืมท่านเป็นเทวดาเช่นนั้นท่านมาลาพาลีเทพบุท่นานเป็นเทวดาเช่นนั้นลืมอายุของมนุษย์ลืมวันเดือนปีของมนุษย์มยันสั้นเหลือเกินนา่นก็ตอบว่านี่ห้าสิบปีเศษที่เขาเที่ยงวัน ถ้าถามว่ามนุษย์มมีอายุน้อยอย่างนี้มีความไม่ประมาทคือตั้งใจสร้างความดีและมีความประมาทชู่มากนา้ก็ตอบว่ามนุษย์ส่วนใหญ่มีความประมาทไม่ค่อยจะตั้งใจทำความดีคิดว่าชีวิตของตัวนี้จะไม่ตายมาลาพาลีที่บุดพอฟังเทนิไซก็สลดใจอย่างยิ่ง และในสุดเมื่อหมดวันเวลาก็พากันกลับเข้าไปสู่วิมานสำหรับในด้านเมืองมนุษย์บรรดาท่านพุทธบริษัทบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายฟังคำของนางปฏิโูชิกาเมื่อเส็จจการฟังเทศเส็จจการทำบุญก็ขอที่ฐานว่าขอบุญุูสนี้จนโดนบรรดาลให้ฉันไม่เกิดในสนักของสามีของฉัน เมื่อน,นางตายพระมีความรักถือมากถือบางองค์ที่เป็นปุถุชนถึงก็ร้องไห้พระอริยเจ้าก็สลดใจี่่ความตายเป็นของธรรมดาแต่เส้นดายเธอนิดนิด,นดที่เธอทำกิจด,ดีมากเลยจอดีมากต้องจากไปหาคนดีอย่างนี้เลยได้ยากหน่อย ต่างคนต่างก็ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสําหรับพระที่เป็นบนุถุชนพระอาจารยเจ้าไม่สงสัยรู้เรื่องแล้วถ้าพระที่เป็นพระุชนก็ไปเฝ้าองค์สมเด็จพระปฏิทแก้วถามมันนามปฏิปุจจาตายแล้วไปเกิดที่ไหนสมเด็จพระจอมใจก็บอกว่าไปเกิดตามความตามที่เธอต้องการ เธอที่ฐานว่าเขาไปเกิดแต่สำนักของสาม,มีเธอก็ไปเกิดแต่สำนักของสาม,มีพระผู้น,นั้นทิ้งเวลาไว้นิดหน่อยคิดว่าถ้าคนเข้าท้องเวลานี้ยังไม่มีความรู้สึกพอเวลาเรื่องล่วงไปสักสองสามเดือนก็ไปบ้านของสาม,มีเขานามปฏิภูชิกาถามว่าผู้หญิงที่นี่มีใครตั้งคันบ้าง เือนบ้านนั้นเวลานั้นยังไม่มีใครมีท้องยังไม่มีใครจะมีลกูกเขาตอบว่าไม่มีใครตั้งครรภ์เาค่ะยิ่งกลับมาหาองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าใหม่บอกท่านบอกว่าเวลานี้ที่บ้านนั้นยังไม่มีใครตั้งครรภ์น้งปฏิพิกายังไม่ไปเกิดแน่สมเด็จว่าผู้มีพระพาเจ,าจนสจงตรัสว่าพิกเวตุก่อนพิสุทธิ์นัย ไม่ใช่เธอต้องการเกิดในสนักสามีในความเป็นมนุษย์เธอเป็นเมียของมาลาภาลีเทพบุตรก่อนจะมาเกิดเป็นมนุษย์นี่เวลานี้เธอไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสติวโลกแล้วนี่และบรรดาแทนพุทธบริษัทคนที่เมียลมฟุ้งที่ฟุ้งในด้านดีก็มีเย่ามปฏิปุติกานี่ฟุ้งเขาก็เกิดในสนักของสามี ถ้าอารการพุ่งแบบเพจนี้ถ้ายิคมดกันไปก็ไปอธิฐานบาร,รมีนั่นเองอธิฐานบาร,รมีก็ตั้งใจปักใจว่าขอทําบนโรสน้ส่งไปที่นั่นเครื่องควาบการตั้งใจได้คิดไว้และปักใจว่าที่ไหนได้ชอบใจที่ใดเมื่อคนตายแล้วเมื่อไรก็จะไปเกิดที่นั่นท,ทันทีเรื่องนี้นอกจากเรื่อง,องนางปฏิปุจการแล้วก็ยังมีเรื่องอื่นต่อไป บรรดาแตนพุทธบริษัทหลายฟังเรื่องเบาๆในตอนที่ห้าเป็นตอนที่หกต่อไปสําหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วบรรดาแตนพุทธบริษัทหลายจําต้องลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาแต,ตาน,นพุทธสาสนิกชนผู้เป็นสาวก้องพระเป็นปจิณนบอนผู้รับฟังเวลานี้ทุกท่านสวัสดี